เราจะเบิ่งคักบ่เจ้าตาลายคือเป็นแบบใด
ก็เบิ่งคักๆนี่แหละเนาะจนได้หุงข้าวมื้อลุ้นก็บ่หุงข้าวไปให้กินก็แย่ไข่มดแดงให้กิน
โตเพิ่นใหญ่จังได
เข้านี่ล่ะบ่ถึงของเกาหลีหรอก
คนแค่คือคนแค่นี่ดีวะ
เอามาคนคักเนี่ย
เบี้ยนี่ล่ะ
โอ้ไปเนี่ยผู้รู้ผู้เห็นน่ะอันช่างภาพเนี่ย
เพื่อนไหนมาอันนี้คนละช่อง
เนี่ย
อันนี้ทีนิน
เออนั่นเด้
ที่หนึ่งว่า ผมก็ที่ส่งข้าวเสร็จทุ่มนึงพิมพ์บักสามหน้ากระดาษ
เรียกว่าไงจะได้คุยกัน
เนี่ยมันยังว่าผมได้เบิ่งข้าวนี่ล่ะคนที่มานี่ก็ได้
ว่าเป็นภาษาแบบใด
คุยเพิ่นคุยบ่ได้สิพูดสิบายซื่อ
คือกึ่งนี่ดิ
เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
นี่ล่ะ
ตาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้
ผู้ชายดินุ่งสูงบ่เนี่ย
ฮะ
นุ่งสูง
บ่มีแต่หามีกี่ดีซำนี้ล่ะมีหนวดครอบ
แล้ววันนี้หำนี่หอยออกต้นเป็นผมเด้ลักษณะผมเด้
เป็นแบบใดผม
ผมก็ลุกก็ลอยกับขาวมานี่ล่ะ
ผมขาวยาวบ่
ว่าอันอื่นแน่ๆแต่ว่าเอาแต่อันนี้ล่ะ
ค่อย
เออ
ต่อกันหลายตอบคำถามแบบไหน
เราก็บอกแค่นี้ล่ะ
ว่าแต่เรื่องหำแม่ว่าอันอื่นมันมีหำ
ช่างออกข่าวน้ำมูเนี่ย
เมื่อวานมาบ่ทันเด้ตอนเพิ่นบ้านข่าวบ้านนั่นคุณลิงแตกกันออกมา
เห็นบ่
ข่าวออกข่าวนะแม่ว่ามันจะมาข่าวมันจะมาออกข่าว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เห็นไหม
อ่ะ
เพิ่นมาไง
เมื่อวานน่ะตอนเฮาอยู่หั่นน่ะบ้านข่าวบ้านคุณลิงแตกวึ่นที่เพิ่นออกมาเพิ่นห้องออกมาเลยวัน
มันเห็นเดี๋ยว
เพิ่นเห็นนั่นก็ถามเพิ่นเพิ่นสิมาเมื่อใดบุ
โอ้
บ้านคุณลิง
ขอถ่ายภาพได้บ่มีคนถ่ายได้บ่
เห็นแต่หัวคานออกมาเดี๋ยวบัดนี้คนมันหลายเพิ่นห้องออกมาว่าซั่นควันออกกลุ่มซั่นเมื่อวานเนี่ยกลางเว้นน่ะตอนเราไปน้ำข่อยมาน่ะ
มีคนได้ถ่ายรูปไปบ่
แต่จักไปที่ท้ายแล้วไปต้องถามบ้านข่าวเพิ่นแล้วเพิ่นสิมาอีกอยู่บ้านข่าวบ้านข่าวเด้อถามบ้านคุณลิงเบิ่ง